กูได้ขอแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดี
อืม
พ่อแม่พี่น้อง
เฮ้ยมึงมันมีวอลด้วยว่ะ ใช่วอลปะวะ
วอล
มันคือสัญญาณ
มันมีโน้ตแพดแบบเนี่ย
โน้ตแพดเหรอ
ใช่โน้ตแพด
อุ๊ย
อืม
เปิดหาสัญญาณได้ด้วยว่ะ
เอ้ยอ่าขึ้น
เอ้ย เอากูเปิดขึ้นโอ้ได้เหรียญมึง
เจอโทเค็นเฉย
มันอาจจะมีไปทำกันเนี่ยแหละ
น่าจะใช่
อุ๊ย มึงพังของทำไม
เฮ้ย นี่ไงมันมีของอยู่ข้างใน
นี่คืออะไรอ่ะ
ต้องเอาไปแก้ปริศนาอะไรสักอย่าง
อ๋อ โอเคเอาวางไปก่อนละกัน มีกล่องสมบัติ
อ่าขยะอยู่ไหนอยู่นี่
นี่ไงมึงมันมีสามอันเลยเนี่ยไอ้บนเนี่ย อันเล็กอันใหญ่เนี่ย
ไหน
นี่ไงนี่ไงบนเนี่ย
เออ
นี่ไงมึงที่วางเนี่ยอยู่ข้างๆกันเลยเนี่ย
มีอัน เออว่ะ
แต่ว่าอ๋อนี่ไงมันมีจำนวนเม็ดเม็ดอยู่ข้างในไงมึง
ให้ที่วาง เออไหนนับซิ อันนี้มีอยู่สามอันนี้น่าจะเป็น
อันเล็ก อันเล็กมีอยู่เจ็ด
อันใหญ่สุดมีอยู่สาม
อ่ะ อันเล็กเจ็ดอันใหญ่สาม
เล็กเจ็ด แล้วอันกลางอ่ะ
แปด
อันกลาง ใช่แปดเหรอ แปดก็ได้ โอ้ง่ายเกิน
มึงปรับไม่ถูกกับฟิว ใช่ป่าวะ
ไม่ตอนแรกกูนึกว่ามันมีไม่ถึงไง
แพะ มันเป็นรูป หัวแพะอะฟิว
โอเค
อืม
มันนี่หรือเปล่าใน Notepad อยู่นี่เนี่ย
รถแพทมีอะไรอ่ะ
เนี่ยดู Notepad เอาไปผสมกันนะ
มึงเดี๋ยวเราก็โดนหลอกแบบเมื่อวานอีก
นี่เนี่ยแหละมันเปิดกล่องสมบัติได้มาเราได้เนี่ยก็ต้องเป็นของทำแน่นอน
อ๋อ กูงัดลังก่อนแล้วกัน
อืม
อะไรอ่ะเศษแก้ว
อืม
มีอะไรบ้างวะ ทำไมกูรู้สึกมันไม่มีอะไรเลยวะมึง เมื่อกี้มึงเอาอะไรพัง
คืออะไร
ไห่วะ
โยนนะกดค้างไว้แล้วก็โยน
อ๋ออุ้ย โหดร้ายจังวะไม่มีอะไรเลยมึงเปิดได้แต่ไห่เปล่า
ไม่มีอะไร
เอ๊ะหรือมันต้องเอาไข่ไปผสมอะไรเมื่อกี้เหรอ
ไม่นะถ้าไหมันแตกได้แสดงว่าไม่ต้องผสมตอนนี้ในกล่องนี้มีอะไรมึงเปิดมา
นั่นน่ะดิ
มึงเป็นคนเปิดไม่ใช่เหรอ
มันก็มีแค่พวกนั้นละไห่
อืม
อืม เฮ้ย achievement กดกวาดนี่ไงนี่ไงกุญแจมือ
อืม
ไม่รู้ใส่อะไร
นี่กุญแจ
กูว่าเราต้องพังของให้หมดว่ะ
จริงๆอาจจะต้องพังก็ได้ อืม
ก็ผมมันมีอะไรไงมึง
มันก็ใช่อยู่ มันก็พังทั้งหมด
นี่แน่ หนักตัวดีเอาไป
เกลี้ยงเลย
นี่
เออโกรธแค้นใครมา
ข้างข้างล่างข้างล่าง
เอ้ยมีอะไรข้างล่างด้วยอ่ะ
กูดึงล็อกออกข้างล่างออก
นี่กุญแจ
กุญแจเหรอไขอะไรอ่ะ
ใช่ขันเนี่ยแหละ
อ้าว
ถ้าขันไม่ได้
แล้วกล่องนะ
ในกล่องอ๋อมีกล่องนี้ด้วยเหรอ
โอ้ยถ้วยชนะแล้วกลับบ้านเถอะ มันเหมือนของที่ผสมเมื่อกี้ที่เราเจอเลยเนาะ
ใช่น่าจะเอาไว้ผสมทำประตู
โอ้โหแล้ว มันอยู่ไหนบ้างวะเลอะของเลอะเทอะไปหมดแล้ว
เพราะว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นปริศนาแก้ปริศนาอันนี้แน่นอน
มันมีประโยชน์อะไร เมื่อกี้คำใบ้ มึงมึงเอาคำใบ้มาจากไหนนะที่เป็น
นั่นแหละปุ่มอะไรเอ่ยข้างขวามือ
ไม่ ไอ้ไม่กูหมายถึงอ๋อไม่ใช่กูหมายถึงอันนี้ อ๋อ เอาไอ้กุญแจเมื่อกี้หัวแพะถ้วย เราขาดตัวเหยี่ยวกับหัวหมา
เออน่าจะอยู่ในกล่อง
เอาเอามาใส่ในกะละมัง
กระมังไหน
เออกะละมังอาจจะเป็นไหที่กูโยนแตกๆแล้วก็ได้แล้วมั้ง
เฮ้ยว่านะ
นี่มั้งกะละมังใช่ปะวะไม่ใช่ดีกว่าอันนี้มันไอ้ที่เราแก้ไปแล้ว
อืม
กะละมังนี่ใช่ให้พวกไหกูมันก็ไม่ใช่หรอกมันใส่ไม่ได้มึง
นั่นเนี่ยมันกดไว้ทำไม
นี่ไงอาจจะพร้อมกันปะ
ไปสองอัน
หนึ่งสองกดลงสุดนะ
เออ
หนึ่งสองสาม
ไม่เห็นมีอะไรเลย
อืม
กะละมังมันอยู่ใต้นี้หรือเปล่า
เออเป็นไปได้ มันก็ต้องแก้นั้นก่อนละมั้ง
ก็มีอันเนี้ยสองอันเนี้ยที่ต้องแก้ แป๊บหนึ่งนะ นก กับสิงโตเหรอ
อืมมันจะไปหาจากไหนวะ
อืม อ๋อนี่ไงโอ้โห เท้ากับนก
อ๋อมันจับคู่กันให้เหรอ
ใช่มาจับคู่กันให้
หนึ่งสองสาม มีสามคู่พอดีเลยเออ
ใช่ก็มีสามคู่พอดี
อ่ะ อันแรกอะ
เราต้องเรียงให้ถูกว่าอันไหนอันแรกอันไหนอันสอง
ลอง อันนี้อันแรกไหมไอ้ข้างหน้ากล่องอะ
ข้างหน้ากล่องอันแรกถูกแล้ว
เป็น เออ กุญแจกับนก
ก็ อืม แจกับนก
อันที่สองเป็นเท้ากับนก
เออ
ซ้ายเท้าเออ
เท้ากับนก เออถูกแล้ว
อันอันสุดท้ายก็กระมังกับสิงโต
กะละมังสิงโต
เอ้ย
นี่ไง
อะไรยะ
ได้กุญแจ
ก็เปิดเปิดเปิด
อืม
โอ้ว้าวอัญมณี
เออ ยา
เอามาทำอะไร อัญมณี โอ้ยฟิวกูว่ามันต้องเป็นอันนี้แน่เลย
อืม ไหน
อัญมณีจำนวนอัญมณีเอาไว้แก้เนี้ย
เออว่ะจำนวนนับสิ
สีน้ำเงินสอง
อ่าน้ำเงินสอง
แดงสามเหรอ
แดงสามอันนั้นห้า ขาวห้า
อ่าห้า อุ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
หัวหมา
หมดแล้ว ครบแล้วเนี่ย
อะไรเหี่ยวอ่ะ
ในกะละมัง อ่ะมีเหยี่ยวด้วยเหรอ
เออเนี่ยเนี่ยใบใบอยู่เนี่ย มีเหยี่ยวด้วยเห็นปะ
ไหนวะหนึ่งสองสามสี่ห้า มีแล้วเหยี่ยวได้แล้ว
อยู่ตรงไหนอ่ะเอามีแล้วเหรอ
อยู่ที่อยู่ที่กูครบแล้วเนี่ยห้าอันน่ะ
อ๋อเหรอแล้วก็ละมังอ่ะ
จะได้หักกะละมังอยู่ไหน
อืม อืม
เออ
มีตรงไหนที่ยังไม่ได้แก้วะ อันนี้ประตูทางออก
ก็มีตรงเนี้ยแหละ น่าจะเป็นอันเนี้ยสักอันหนึ่ง
ต้องในนี้ใช่ไหม
ใช่
สงสัยอยู่ว่าทำไมมันถึงเลื่อนแล้วไม่มันค้างไม่ค้างให้วะ ข้างในเหมือนใส่อะไรได้เลย เรามีของอะไรที่ยังไม่ได้ใช้อีกนะ แฉลงก็งัดอะไรไม่ได้ กูพังแมปละ
เหรอ
อุ้ย
นี่ เดี๋ยวนะต้องลองใหม่เหรอ
ลองทำอะไรดึงพร้อมกันอะนะ
เออ เดี๋ยวของกันเราก็ปล่อย
หนึ่งสองสาม
อ่า ก็ไม่เห็นมีอะไรเลย
มันเหมือนมันไม่รู้ว่ะมันเหมือนหาอะไรมาล็อกเหรอ อ๋อนี่ใจกันที่มึงทิ้งไว้ด้วยว่ะ
เออ
อ๋อแล้วมึงก็ทิ้งสามเหลี่ยมลงไปด้วย
ก็มันไม่ได้ใช้แล้ว เดี๋ยวก็สามเหลี่ยมออกมาใช้ตรงนี้อีก
อืม กูกำลังเลาะคอมแบบอยู่
ท่านไม่รู้
อืม
ไม่มีอะไรเลยเว้ย
อืม
กะละมังคงอยู่ในนี้แหละ
ใช่ หรือว่าเราโดนหลอกอยู่วะ
อ้าวโถ มันไม่ใช่แผ่นม้วนกระดาษนะเว้ยเออมันเป็นแผ่นแบบแผ่นเดียวมึง
เออ มันก็ต้องอันเดียวใช่ไหมล่ะ เอาตัวช่วยไหม
ตัวช่วยเหรอ
ใช่ตัวช่วย
อืม ก็ได้กดมา
กดทำไมหรอ
อืม
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ อ๋อ
โอ้โห
ไหนเขาดูบ้างสิ
อ่ะเออกดกดที่มือกูอะ ไม่คิดไม่ฝันเลยว่ามันจะได้ใช้
กูกดไม่ได้อ่ะอันนี้คือทำอะไร
เออกูวางไว้ตรงนี้ มึงเห็นขีดตรงนี่ไหม
อ๋อ ก็เห็นแต่ว่ามันมันค้างไม่ได้หรือว่าเราต้องค้างเองเหรอ
เออ
อ่ะกูค้างสี่
อืม อ่ะ
มึงค้างที่สอง
อ่าเลขสอง
บ้าจริง
โอ้โห
โอ้
อาๆๆทิ้งไปให้หมด
จะไม่ได้สังเกตมาได้ยังไง
ไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้ยหลอมเป็นทองมึง
แล้วก็ ใช่
อ๋อพาสเตอร์มันก็อยู่ตรงข้างหน้านี่นา
อืม
นึกไปถึงแล้วสินะ
โอ้ยร้อนที
ไอฟิลมึงนั่งโอ้โห มันผ่านแล้วไวมากเลยอ่ะ
น้ำกูเองแหละ
ได้ถ้วยด้วยวะ
<chuckles> ได้ถ้วยด้วยโทเค็นเก็บไม่ครบ
อ๋อ รู้สึกว่ารอบนี้เล่นใน อะไรวะสิบสองสิบสามนาทีเองฟิล
ไม่ ไม่ อืมสิบสามนาทีเกือบหมดเวลา
เออโคตรไว ยอดเลยวะ